ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่นะครับทางด้านของคาราบาวคัพนะครับบุนเดสลีกานะครับลาลิกาสเปนแล้วก็ทางด้านของชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับเจอกับฟูแล่มในคาราบาวคัพนะครับคู่ 2พอร์ทเวลเจอกับมิดเดิลสโบรห์นะครับคู่ที่3นี่คู่ใหญ่เลยนะครับเตะกันดึกด้วยนะครับเป็นทางด้านของเชลซีครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ไปกันที่บุนเดสลีกา3คู่ครับเบรเมนกับ RB ไลป์ซิกนะครับดอร์ทมุนด์กับไมนซ์ฮอฟเฟนไฮม์กับดาร์มสตัดนะครับลาลิก้ายกมา1คู่นะครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเจอเคตาเฟ่วันนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ทางด้านของคู่สุดท้ายครับเป็นชิงแชมป์สโมสรโลกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เจอกับทางด้านของอุราวะเรดไดมอนด์นะครับทั้งหมด 7 คู่วันนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับก่อนอื่นไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ VIP ทีเด็ดของเราก็ทับเงินกันอีกเช่นเคยนะครับเหลาร้อยหลาให้คู่นี้เลยครับต่อไปที่อาตาลันตานะครับราคาลูกครึ่งนะครับก็มีเสียวไซกันบ้างครับซาแลนิตาน่ามาออกนำก่อนครึ่งแรก1-0นะครับหลังจากนั้นอาตาลันตาเนี่ยตั้งลำได้นะครับปลุกเร้ากันมาเนี่ยครึ่งหลังอัดไปถึง4เม็ดครับจบสกอร์ที่4-1ก็จังนับรับตังกันไปแบบเต็มๆครับสำหรับค่ำคืนนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด VIP ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด VIP 1 คู่นะครับแล้วก็สเต็ป1ชุด3ตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับศึกคาราบาวครับหรือลีกครับนะครับเป็นทางด้านของทอฟฟี่สีน้ำเงินครับเปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับเอเวอร์ตันวันนี้ในฐานะเจ้าบ้านนะครับ คู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดเป็นฟูแล่มบุกมาเยือนเอเวอร์ตันนะครับชนะได้ทั้ง2นัดเลยนะครับ 1-0 แล้วก็ 3-1 10 นัดหลังครับเอเวอร์ตันเจอกับฟูแล่มเอเวอร์ตันชนะไป4เสมอ1ฟูแล่มชนะไปถึง5นัดแฮนดิแคปเปิดมา10นัดครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ5ครับมาดูผลงานกันบ้างครับเอเวอร์ตันนะครับ ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดชนะเบิร์นสลีย์ไป 2-0 ก่อนหน้านั้นครับจัดเชลซีจัดนิวคาสเซิลไปคนละ 2-3 เม็ดนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 แฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 11 ครับเจ้า 1 แพ้ 8 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับสำหรับเอเวอร์ตันทางด้านของฟูแล่มบ้างครับนัดล่าสุดครับพลาดท่าเกมเยือนเนี่ยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปนะครับ 3-0 แล้วก็มีใบแดงด้วยนะครับก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยยิงไป 10 เม็ดครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 ครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดครับทำเงินไปถึง 12 นัดนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับเปิดต่อมาขาดทีเดียวครับครึ่งลูกน้ำเต็มสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งน้ำขาวครับคู่นี้สกอร์สูงทดกันไว้หน่อยก็ดีนะครับ2ลูกครึ่งน้ำขาวๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเสี่ยงต่อไปที่เอเวอร์ตันนะครับราคาน้ำขาวๆสวยๆที่ราคาปอเอาหูเข้าแลกสักข้างหนึ่งเพื่อความมันน่าจะดีกว่านะครับบอลนัดเดียวรู้ผลนะครับให้ ต่อที่เอเวอร์ตันราคาปปน้ำขาวครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของพอร์ตเวลครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมิดเดิลสโบรคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับวนมาเจอกันในลีกครับนานทีนะครับพอร์ตเวลอยู่ดิวิชั่น1นะครับลีกวันนัดล่าสุดเนี่ยผลงานชนะวีแกนไป 3-2 ครับก่อนหน้านั้นใน FA คัพนะครับแพ้จุดโทษให้กับสตีฟเน็ตในบ้านไป 2-2 สถิติ 20 นัดหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะไป 5 ครับเสมอ 6 แพ้ถึง 9 แฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงินได้แค่ 8 นัดครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 13 นะครับมาดูทางด้านของมิดเดิลสโบรผู้มาเยือนบ้างครับนัดล่าสุดครับผลงานดีนะครับไปเยือนสวอนซีชนะได้ 2-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ 3 นัดรวดนะครับแพ้เฮาซิตี้คาบ้านครับ 2-1 แพ้อิปสวิชทาวน์ 2-0 นะครับสถิติ 20 นัดผลงานค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับในแชมเปี้ยนชิพนะครับชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 ครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 10 เจ้า 1 แพ้ 9 ครับสกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นะครับทางด้านของมิดเดิลสโบรคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของมิดเดิลสโบรโบโรวันนี้เปิดต่อมาที่ราคา ครึ่งลูกน้ำขาวเลยนะครับราคารองครึ่งควบลูกน้ำล้นสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำลบ10ครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาก็เลยให้ต่อไปที่มิดเดิลสโบรครับเดอะโบโรวันนี้ที่ครึ่งลูกน้ำขาวๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่ใหญ่วันนี้เลยนะครับในลีกครับเชลซีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลชนะได้ในบ้านถึง4-1นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเสมอไป 1-1 ในบ้านของเชลซีนัดล่าสุดที่เจอกันฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เสมอไป1-1นะครับมีประตูทุกนัดเลยนะครับในการเจอกันของสถิติเจอกันมาทั้งหมด10นัดเชลซีชนะไป5ครับเสมอ2นิวคาสเซิลชนะไป3ครับแฮนดิแคปเปิดมา10นัดเชลซีทำเงิน4เสมอไป1นัดนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลทำเงินไป5นัดครับสกอร์สูง2ครับสกอร์ต่ำ8นะครับทางด้านของเชลซีบ้างครับผลงานนัดล่าสุดชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือน2นัดแพ้เอเวอร์ตันแพ้แมนยูนะครับ 2-0 แล้วก็ 2-1 โดนยิง2ลูกไป2นัดเลยนะครับในบ้านก็ถือว่ายัง ใช้งานได้อยู่นะครับสถิติ 20 นัดนะครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 2 แพ้ไป 10 ครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 มาดูทางด้านของนิวคาสเซิลบ้างนะครับกู้ชีพขึ้นมาได้ในนัดล่าสุดนะครับเอาชนะฟูแล่มไป 3-0 ครับก่อนหน้านั้นรวมทุกรายการเนี่ยแพ้ 3 นัดรวดครับแพ้เอซีมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วตกรอบนะครับนำก่อนด้วยนะครับแล้วก็ปิดไม่ลงเลยครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 11 เจ้า 1 แพ้ 8 ครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 คู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเชลซีครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกน้ำเต็มราคารองครึ่งลูกน้ำขาวแฮนดิแคปมาแบบนี้ครับพี่ๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแฮนดิแคปมาแบบนี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของ เชลซีครับในบ้านเนี่ยถือว่าดุดันนะครับเก็บชัยชนะมาได้อยู่เรื่อยเลยครับแล้วก็นิวคาสเซิลวันนี้เนี่ยตัวเจ็บเพียบอีกเช่นเคยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขอซื้อราคาสักหน่อยนะกันนะครับให้ต่อที่เชลซีครับราคาครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับคู่แรกครับเวเดอร์เบรเมนนะครับเจอกับทางด้านของ RB ไลป์ซิกนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันไปนะครับ 0-0 ก่อนหน้านั้นในบ้านของไลป์ซิกชนะไป 2-1 นัดที่ไลป์ซิกมาเยือนนัดล่าสุดในบ้านของเบรเมนเนี่ยก็เป็นทางด้านของ RB ไลป์ซิกนะครับชนะไป2-1แฮนดิแคปเปิดมา 9 นัดนะครับเบรเมนทำเงินไป 4 RB ไลป์ซิกทำเงินไป 5 ครับคู่นี้จับสกอร์สูงน่าจะมันกว่านะครับผลงานของเจ้าบ้านนะครับเบรเมนนัดล่าสุดไปเยือนมึนเช่นกันบักเสมอไป2-2ครับก่อนหน้านั้นชนะเอาส์บวกในบ้านครับ 2-0 นะครับที่เหลือในแพ้ไป2นัดติดนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 11 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 17 นัดทำเงิน 8 เจ้า 1 แพ้ 8 สกอร์สูง 14 ครับสกอร์ต่ำ 6 ก็มาตรฐานเดิมครับสำหรับเบรเมนนะครับทางด้านของ RB ไลป์ซิกบ้างครับผลงาน 4 นัดหลังชนะรวดนะครับ ยิงเกิน 2 ลูกทุกนัดนะครับโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมนะครับทุกรายการนัดล่าสุดครับเอาชนะทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ครับ 3-1 ก่อนหน้านั้นครับชนะยังบอยส์ไป 2-1 นะครับสถิติ 20 นัดชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 6 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงิน 9 เจ้า 2 แพ้ 8 สกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 ตารางคะแนนกันบ้างครับ RB ไลป์ซิกนัดล่าสุดแข่งไปแล้ว 15 นัดนะครับชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 3 นะครับมี 32 คะแนนก็ยังมีลุ้นอยู่ไกลๆแหละครับทางด้านของเวเดอร์เบรเมนครับอยู่พ้นโซนอันตรายอยู่แล้วนะครับอยู่อันดับที่ 14 ครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับ 15 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 8 ยิง 22 เสีย 10 เสียไป 29 นะครับมี 15 คะแนนคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของ RB ไลป์ซิกครับเปิดต่อมาที่ 1 ลูกเต็มน้ำลบ 10 เลยนะครับราคารองครึ่งควบลูกน้ำบวก 10 คู่นี้เนี่ย RB ไลป์ซิกเสมอไม่เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ RB ไลป์ซิกต่อบอลชิงบอลกันน่าจะเข้าทำกันได้เยอะครับให้ต่อที่ RB ไลป์ซิกครับลุ้นหูหนึ่งข้างครับราคาครึ่งควบลูกน้ำบวก 10 สวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับบุนเดสลีกานะครับเป็นทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไมนซ์นะครับผลงานที่เจอกันนัดล่าสุด เสมอกันไปครับ 2-2 ด้วยกันที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยดอร์ทมุนด์บุกไปเยือนไมนซ์ชนะได้ 2-1 กับ 1-0 สถิติ 10 นัดหลังเจอกันครับดอร์ทมุนด์ชนะถึง 6 ครับเสมอไป 2 ไมนซ์ชนะไป 2 นัดนะครับทางด้านของแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดดอร์ทมุนด์ทำเงิน 5 ไมนซ์ทำเงิน 5 ครับผลงานของดอร์ทมุนด์ช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับนัดล่าสุดเสมอเอาส์บวก 1-1 ก่อนหน้านั้นเสมอปารีสครับ 1-1 แพ้ให้กับ RB ไลป์ซิกในบ้านครับ 2-3 ไปเยือนสตุ๊ตการ์ทแพ้ 2-0 ผลงาน 20 นัดหลังครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 10 เจ้า 1 แพ้ 9 ครับสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับไมนซ์บ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ย ช็อกแพ้ให้กับไฮเดนไฮม์ไป 1-0 ครับก่อนหน้านั้นเสมอโคโลนนะครับเกมเยือน 0-0 แพ้ไฟบวก 1-0 ในบ้านนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 9 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงิน 6 เจ้า 3 แพ้ 10 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับคู่นี้ไปดูตารางคะแนนกันต่อครับ เป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับ 5 นะครับแข่งไป 15 นัดชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 3 มี 26 คะแนน ประตูได้เสียในบวกอยู่ 5 ลูกนะครับทางด้านของไมนซ์อยู่อันดับที่ 17 คะแนนเท่ากับดาร์มสตัดนะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าคั่วกันเนี่ยมียูเนียนเบอร์ลินโคโลนนะครับที่นำอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นไมนซ์อยู่อันดับที่ 17 มี 9 คะแนนนะครับเพิ่งจะชนะนัดเดียวครับหนักไปทางด้านเสมอเสมอถึง 6 นัดนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับ เปิดมาที่ 1 ลูกเต็มน้ำขาวนะครับราคารองขยับขึ้นนะครับอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำล้น สกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งคู่นี้สกอร์ต่ำน่าจะดูดีกว่านะครับทางด้านของไมนซ์นี่เหนียวนะครับเหนื่อยหน่อยครับสำหรับดอร์ทมุนด์นาทีนี้นะแต่ในบ้านแบบนี้ครับท่ามกลางกองเชียร์ก็น่าจะเรียกความมั่นใจในนัดนี้เลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับต่อไปที่ดอร์ทมุนด์ครับราคา1ลูกเต็มน้ำขาวครับลุ้นกันที่เม็ดที่2ครับไม่งั้นก็เท่าตัวครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนครับ ยกขึ้นมา 1 คู่นะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดตราหมีเปิดบ้านรับการเยือนของเกตาเฟ่ฟอร์มแรงในช่วงนี้เลยนะครับผลงานเจอกันนั้นล่าสุดเสมอกันไปในบ้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นแอตเลติโกมาดริดไปเยือนเกตาเฟ่ชนะได้ถึง 3-0 ครับ10 นัดหลังเจอกันแอตเลติโกมาดริดชนะไป 8 ครับเสมอไป 2 ยังไม่แพ้เคตาเฟ่นะครับแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดแอตเลติโกมาดริดทำเงินไป 5 เจ้า 3 ครับเคตาเฟ่ทำเงินไป 2 สกอร์สูง 3 ครับสกอร์ต่ำ7นะครับด้านของผลงานบ้างครับแอตเลติโกมาดริดเกมเยือนไม่ดีนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนแอตเลติกบิลเบาแพ้ไป 2-0 ก่อนหน้านั้นในแชมเปี้ยนส์ลีกในบ้านนะครับชนะลาซิโอ 2-0 นะครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 10 ครับเจ้า 1 แพ้ 9 นะครับเกตาเฟ่บ้างนะครับผลงานดีต่อเนื่องครับชนะมา 3 นัดติดแล้วนะครับได้ ผู้เล่นสำคัญอย่างกรีนวูดเนี่ยนะครับช่วยถลุงประตูนัดล่าสุดเนี่ยชนะเซบีย่าไปถึง 3-0 ครับก่อนหน้านั้นชนะบาเลนเซียไป 1-0 ในบอลถ้วยก็ชนะทีมนอกลีกนะครับไป2-1 ไปเยือนด้วยนะครับกับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 4 แฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 13 เจ้า 2 แพ้ 5 ครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับ ตารางคะแนนครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับอยู่อันดับ 4 ครับแอตเลติโกมาดริดแข่งไป 16 นัดชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 4 มี 34 คะแนนนะครับตามหลังบาร์เซโลนาอยู่ 1 คะแนนเท่านั้นทางด้านของเคตาเฟ่ครับขยับขึ้นมามีลุ้นที่จะไปยุโรปเลยนะครับอยู่อันดับที่ 8 ครับ แข่งไป 17 นัดมี 25 คะแนนครับชนะไป 6 นัดเสมอไป 7 แพ้แค่ 4 นัดเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดต่อมา แรงราคาแพงทีเดียวนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับน้ำ ไม่สวยเลยนะครับราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยน้ำเต็มนะครับ ทางด้านของเกตาเฟ่น้ำขาวนะครับจะกินหูเกตาเฟ่วันนี้คิดดีๆนะครับเหลาร้อยหลาก็ยังคิดว่าแฮนดี้แคปเนี่ยมองว่าแอตเลติโกมาดริดวันนี้ขาดแน่นอนนะครับเพราะงั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาขอซื้อราคากันอีกรอบนึงครับให้ต่อที่แอตเลติโกมาดริดครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับลุ้นกันที่เม็ดที่2ที่3เลยนะครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับวันนี้อุระวะเรดไดมอนด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกันนะครับคู่นี้เหมือนจะเคยเจอกันมาครั้งก่อนนะครับแต่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่พี่ๆใครจำได้ว่าเจอกันแล้วผลเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์กันมาดูด้วยนะครับผลงานนะครับอุระวะเรดไดมอนด์นัดล่าสุดเนี่ยเจอกับขับลีออนนะครับก็ชนะไปได้ครับ1-0นะครับถือว่าเล่นดีทีเดียวในนัดนั้นนะครับ เล่นที่ซาอุนะครับก่อนหน้านั้นใน AFC Champions League ครับอุระวะไปเยือนฮานอย TNT เนี่ยแพ้ไป 2-1 ครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 นะครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 8 เจ้า 1 แพ้ 11 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับ ก่อนที่จะไปซาอุเนี่ยเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับโดนคริสตัลพาเลซยิงช่วงท้ายเกมเลยนะครับเสมอกันไป2-2 ก่อนหน้านั้นในแชมเปี้ยนส์ลีกครับเข้ารอบไปแบบสบายเท้าครับไปเยือนโซนาสเวสดาชนะได้3-2 20 นัดหลังนะครับชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงิน 6 เจ้า 2 แพ้ 12 สกอร์สูง 15 ครับสกอร์ต่ำ 5 นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดต่อมาแพงนะครับอยู่ที่ 2 ลูกเต็มน้ำบวก 10 ราคารอง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับน้ำเต็ม สกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับน้ำลบ 10 คู่นี้เนี่ย ก็ต้องมาดูครับว่าแมนซิตี้จะจัดทัพผู้เล่นลงยังไงนะครับก่อนเตะในเช็คราคากันอีกทีเช็คตัวผู้เล่นกันอีกทีนึงนะครับ อาจจะใช้ตัวสำรอง ลงก่อนนะครับสำหรับเป๊ป กัวเดล่าพักตัวหลักนะครับเพื่อที่จะให้ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับแต่ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับพอๆกันนะครับแต่อุระวะเรสเนี่ยไปอยู่รอแล้วตั้งแต่นัดที่แล้วนะครับถือว่าได้เปรียบมากกว่านะครับพักมากกว่าสำหรับอุระวะเรดไดมอนด์สู้สุดใจแน่นอนครับทีมจากเอเชียเลือดซามูไรแบบนี้ครับผลงานค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับแต่เจอกับแมนซิตี้แบบนี้ครับไม่น่าจะรอดนะครับแพ้อาจจะแพ้ไม่เกิน2เม็ดนะครับก็ลุ้นกันที่เม็ดที่3แต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้เรือใบสีฟ้าน่าจะเหนือกว่าเยอะครับให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคา2ลูกเต็มหรือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้7คู่นะครับค่ำคืนนี้ไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับ คู่แรกนะครับเอเวอร์ตันกับฟูแล่มคู่นี้ซื้อราคานะครับต่อที่เอเวอร์ตันนะครับเจ้าบ้านฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ คู่ที่2ครับมิดเดิลสโบกับพอร์ตเวลมิดเดิลสโบไปเยือนนะครับ คู่นี้ก็ยังเชื่อว่ามิดเดิลสโบรห์90 นาทีน่าจะชนะได้นะครับคู่ต่อไปครับเชลซีนิวคาสเซิลนะครับบ้านของเชลซีเปิดราคามา แรงทีเดียวนะครับที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับนิวคาสเซิลช่วงหลังเกมเยือนไม่ค่อยจะดีตัวเจ็บก็เยอะนะครับแต่นัดนี้เป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะเลยแฮนดิแคปมุ่งไปที่เชลซีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ตามราคากันอีกหนึ่งคู่ต่อไปที่เชลซีนะครับคู่ต่อไปครับเบรเมนกับ RB ไลป์ซิกบุนเดสลีกานะครับ RB ไลป์ซิกก็เปิดราคามาแพงทีเดียวครึ่งควบลูกไหลไปที่1ลูกเต็มนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่า RB ไลป์ซิกเหนือกว่าครับให้ต่อที่ RB ไลป์ซิกนะครับคู่ต่อไปครับดอร์ทมุนด์กับไมนซ์นะครับคู่นี้ เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับราคาไหลลงนะครับจากลูกควบเนี่ยเหลือ1ลูกเต็มนะครับทางด้านของไมนซ์กองหลังเจ็บเพียบครับแต่ทางด้านของดอร์ทมุนด์กองหน้าเจ็บเพียบนะครับวันนี้เนี่ยก็ น่าจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับแต่ แฮนดิแคปนี้ยังเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ครับน่าจะข้ามได้ให้ต่อที่ดอร์ทมุนด์ครับ1ลูกเต็มหรือครึ่งควบลูกนะครับคู่ต่อไปลาลิก้าสเปนนะครับแอตเลติโกมาดริดกับเคตาเฟ่คู่นี้ราคาแปลกอีก1คู่นะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดเปิด ราคามาแรงทีเดียวนะครับอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับ ถึงแม้เคตาเฟ่จะฟอร์มดีเหลือเกินนะครับในช่วงนี้แต่ก็ยังเป็นทางด้านของตราหมีนะครับในบ้านไว้ใจน่าจะได้อยู่แล้วครับให้ต่อที่แอตเลติโกมาดริดครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้เจอกับอุราวะเรดไดมอนด์ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่ซาอุดิอาระเบียนะครับแมนซิตี้เปิดต่อมาที่2ลูกเต็มนะครับขยับที่2ลูกควบอุราวะเรดถึงแม้ว่าจะชนะมานะครับกับคลับเลออนแล้วก็สู้สุดใจอยู่แล้วครับเล่นในถิ่นเอเชีย แต่ก็ยังเชื่อว่ามาตรฐานทีมของแมนซิตี้ครับวันนี้เนี่ยน่าจัดชุดสำรองลงก่อนนะครับ2ลูก อาจจะมีครับลุ้นกันที่เม็ดที่3น่าจะยากอยู่นะครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าแมนซิตี้เหนือกว่าครับให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคา2ลูกเต็มนะครับในคู่นี้ครับคู่สุดท้ายครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ ช่องทางของเราเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel นะครับพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้ติดตามกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้มีทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากเข้ากลุ่ม LINE ทีเด็ดรับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ที่@ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรีบแอดกันเข้ามาก่อนที่จะเต็มจำนวนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมาถอนเงินครับสวัสดีครับ